สวัสดีครับ อยู่กับช่องเงาะป่าลั่นทุ่งครับ วันนี้เรามาพูดถึงข้อดีของการอัดฟางครับ ข้อดีของการอัดฟางออกจากนามีอะไรบ้างครับ ข้อดีข้อที่1ครับ ฟางเป็นอาหารหยาบของวัวครับ ข้อที่2ครับ เราสามารถที่จะลดค่าฝุ่น PM 2.5 ได้ครับ ลดฝุ่นยังไงครับ ถ้าเราไม่อัดฟางออกจากทุ่งนาครับ ก็จะมีการเผาเกิดขึ้นครับ การเผาตอซัง การเผาเศษฟางในทุ่งนาครับ ข้อที่3ครับ เมื่อเราอัดฟางออกจากนาแล้วครับ นาเราก็จะเกลี้ยงครับ เกลี้ยงแบบนี้ครับ อันนี้คือไม่มีฟางข้าว มันก็จะเกลี้ยงครับ เราสามารถที่จะไถกบได้เลยครับ ไถกบตอซังครับ ไถกบตอซัง ไถกบตอซังนะครับ ไถกบตอซังเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตอซังเราเป็นปุ๋ยต่อไปครับข้อดีข้อที่3นะครับ นี่แหละครับ ข้อที่4ครับ ขายฟางให้เครื่องอัดฟางครับ ก็จะได้เงินมาซื้อน้ำมัน มาซื้อน้ำปลา ซื้อปลาทู ซื้อเครื่องครัวได้ครับ ถ้าเผาก็จะไม่มีรายได้จากเศษฟางที่เราเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่แหละคือข้อดีของการอัดฟางครับ ข้อที่5ช่วยลดโลกร้อนได้ครับ แค่คุณไม่เผาตอซัง ไม่เผาเศษฟาง คุณก็สามารถที่จะช่วยลดมลภาวะทางอากาศได้ครับไม่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการอัดฟาง นี่แหละครับ ทีมงานของผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการลดโลกร้อนนะครับ เมื่อเราอัดฟางออกจากทุ่งนาเสร็จปุ๊บ ก็จะไม่มีการเผาฟางครับครับวันนี้เรามาพูดถึงข้อดีนะครับของการอัดฟางออกจากทุ่งนาครับ หรือทุกท่านเห็นสมควรยังไงครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้ครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็แสดงความคิดเห็นก็ได้ครับ วันนี้เงาะป่าลั่นทุ่งขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ